สวนสุวรรณานนท์นะ มาออกกำลังกายกันที่นี่นะคะ โอ้เพื่อนเยอะเลยนะคะ เปิดตี 5เวลาเปิดนะคะทุกคน ตอนนี้เรามา7 โมงนะคะ เดินจากบ้านมานี่นะ7 โมงนะคะ สวนทำไมสวยนะคะ สวยนะ นี่ดอกไม้บรรยากาศ ตัดหญ้าถางหญ้าเนาะโอ้เพื่อนเยอะนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราต้องมานี่แล้วแหละ ตื่นแต่เช้ามานี่นะเพื่อนเยอะมากนะ จะไปดูของเล่นกันนะคะ ว่ามีอะไรเนาะ ตรงนี้สระน้ำมีปลาเนาะ ทุกทีหญ้าจะขึ้นนะคะก็ตัดหญ้าเนาะทำความสะอาดนะคะ น้องแมวก็มาเดินออกกำลังกายกับเขาด้วยนะคะ เหมียว เจ้ามาออกกำลังกายหรือว่าเขามาปล่อยเจ้าไว้ ฮะ เหมียว มาออกกำลังกายหรือเขามาปล่อยไว้ รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว ไปแล้วนะ อ๋อเขามากับคนนี้นะคะ เขามากับคนนี้นะคะ ออกกำลังกายกับแม่เขา ตรงนี้ก็จะเป็นสระเนาะ สระว่ายสระมีปลานะคะ มีปลาเนาะ อันนั้นต้นอะไรไม่ใช่ต้นมะม่วงนะคะ ลูกดกดกนะ ลูกดกนะ อ๋อ เขาเอาแมวมาเดินเล่นนะคะเขาใส่หิ้วกระเป๋าใส่มาเนาะมาเดินเล่นนะคะ พาน้องแมวมาเดินเล่นโอ้ปลาเยอะนะ ปลาเยอะนะ ตอนนั้นเราเห็นปลาตรงนี้เยอะเยอะนะมีแต่ปลาดุก นี่น้ำจะเขียวหน่อยนะ ตรงนี้เป็นสะพานนะคะ ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ อ้าวแล้วบอกว่าของเล่นเอามาเยอะไม่มีเลยมีแต่ที่นั่งเล่นนะ อ๋อเอาของเล่นออกหมดแล้ว ร่มรื่นนะคะร่มรื่นนะ เพื่อนเยอะเลยทุกคน วิ่งกันเต็มเลยนะ เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ ของเล่นนะ เครื่องเล่นก็มีที่เดินเนาะแล้วก็ที่ยกน้ำหนักนะ ที่เดินแล้วที่ยกน้ำหนักนะชิงช้าตรงนี้ก็ออกแล้วนะ ตอนนั้นจะมีชิงช้าให้เด็กๆนั่งอยู่ตรงนี้นะตอนดีมาแต่ นานแล้วแหละตอนนั้นก็ทำสวนใหม่วีก็เลยไม่ได้มานะ ตรงนี้ก็ขอเป็นของที่เล่น ยกน้ำหนักยกออกกำลังกายนะ เวลาวีมาทำงานวีก็จะมาไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่ามันก็ไกลอยู่เนาะ วีเดินมาจากโน่นมา30 นาทีนะคะทุกคน30 นาทีมาถึงนี่นะ วีก็เดินเล่นมาเนาะ ต้องมาสว่างเนี่ยเนาะมืดๆเราก็กลัวอยู่เด้เห็นแต่ว่าเราขี้ร้ายเราก็กลัวอยู่เด้ ถึงเราจะขี้ร้ายเราก็กลัวข้างทางอยู่เด้ทุกคน ถึงหน้าตาเราจะเป็นอาวุธก็ตามแต่นะคะ ต้นมะม่วงใส่ข้าวสอยไปกินหมดแล้วนะไม่มีนะ เพื่อนเยอะจังเลย อันนี้ต้นอะไรต้นบักหว่า ต้นบักหว่าพี่น้อง ต้นบักหว่านะคะ ก็จะเดินชมนกชมไม้ไปนะคะ โอ้ลูกอะไรเนาะ นี่นะคะมันร่วงลงเต็มเลยเนาะลูกมันสุกแล้วมันก็ร่วงนะคะ เห็นนะ ต้นเอ็นเต้นเลยนะคะลูกมันนะ เยอะนะคะหลายต้นเลยนะ ต้นเอ็นเต้นปอโล เยอะนะคะหลายต้นเนาะ เป็นสวนสาธารณะนะคะทุกคนเราจะพาไปดูดอกปีบนะ นู่นอยู่ตรงนู้นก็เหลืองเต็มอยู่นะ มันสุกแล้วเนาะไม่ใช่มะม่วงนะคะ ไม่ใช่มะม่วงแล้วก็ไม่ใช่ส้มโอนะ อันนี้ดอกลำดวน บางอย่างเราก็ไม่รู้จักนะคะทุกคน สวนใหญ่มากเนาะ กี่ไร่ไม่รู้นะคะ เคยพามาแล้วครั้งหนึ่งนี่ไงลูกอันนี้ ลูกเต็มเลยนะคะเกือบทุกต้นเนาะลูกเยอะนะ น่าจะกินได้นะจะได้เก็บไปกินนะ พามาดูสวนหย่อมสวนสาธารณะนะคะทุกคน เขามาเดินกันเยอะเนาะดอกปีบไม่มีแล้ว ดอกปีบไม่หน้าไหนเนาะ ดอกปีบไม่มีแล้วนะคะไม่ร่วงเนาะแต่ว่ามี เห็นมีลูกดอกปีบเหรอ น่าจะใช่นะ มีฝักมีลูกแล้วเนาะ เนี่ยมันไม่มีแล้วนะคะ มาทุกปีจะมีนะคะต้นดอกปีบนะ เพื่อนเยอะนะคะทุกคนเดินออกกำลังกายกันเนาะ เราจะต้องหาเวลามาที่นี่นะคะเพื่อนเยอะนะ ไม่เหงาไม่เหงานะ จะเป็นดอกไม้ริมทาง ผ่านลอย สะพานรักข้ามสายสิญจน์นะ บรรยากาศโดยรวมนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายยาวไว้เนาะเราไปตัดออกนะคะ ตรงไหนที่มันไอ้นี่เกินเราก็จะตัดออกนะ ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ สองมือข้าเคยหว่านดำ เมื่อยามฝนพรำหน้าก่อน โตมาปีนี้ ดีของข้าสุดสาคร ก็มาไรโคกอดเคียงมอง ทิ้งให้เรานอนระทม ผู้สูงอายุท่านก็จะมานั่งนะคะนั่งสมาธิเนาะ มันจะมีโซนที่เขาไว้นั่งสมาธินะคะสำหรับนั่งสมาธินะ เป็นประมาณนี้นะคะ นั่งสมาธิ หลังจากเดินเหนื่อยแล้วก็มานั่งเล่นกันนะคะ ตากอากาศบริสุทธิ์กันเช้าๆนะคะ ผู้สูงวัยนะคะ เครื่องเล่นไม่มีนะเขาบอกเขาออกไปหมดแล้วเหรอตอนนั้นตรงนี้นะเยอะมากนะ ทำใหม่เนาะออกไปหมดแล้วนะคะ โดยรวมของสวนหย่อมนะคะ